ระหว่างร้องเพลงกับให้เล่นตลกชอบอันไหน
ได้หมดถ้าสดชื่นได้หมดถ้าสดชื่น
คณะกรรมการครับคำใบ้ครับ
จะหมดเวลาแล้ว
ยังยัง
พี่ตั๊กอ้วนเหมือนอะไร
หมู
อ่ะหมูถูกตอบเร็วจังเออหมูแดดอะไร
หมูแดดเดียวหมูแดดเดียว
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องครีมค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อน้องภูครับ
ค่ะน้องครีมก็คิดว่าน้องครีมมีไม้เด็ดก็คือเสียงน้องครีมจะมีพลังแล้วก็เพราะกว่าค่ะ
น้องภูก็มีเสียงที่หวานกว่าพี่ครีมแล้วก็มีลูกคอน่าจะเยอะกว่าพี่ครีมครับ น้องภูเด็กผู้ชายตัวน้อยๆยังคงรอคอยกำลังใจจากผู้ชมเชียร์น้องภูด้วยนะคะ
น้องครีมเด็กผู้หญิงตัวเล็กน่ารักสดใสจะมาคว้าใจคุณผู้ชมเชียร์หนูด้วยนะคะ
จากถิ่นกันดารบ้านป่า จดหมายเขียนมา เป็นภาษา บ้านนอกถึงใครคนหนึ่งซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอกคนบ้านนอกคนหนึ่งหา ห้าปีที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เตรียมใจคอยวันเธอกลับมาบ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญา เต็มใบ โปรดกลับคืนมา ถิ่นเก่า อย่าคิดหลงเหงา ให้ใครเขา ว่าได้ เพราะความเป็นห่วงด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ล มบ้านไร ไพรสน เพื่อนเอ๋ยอย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา สำยังแสนจน เอาปริญญามาพัฒนาบ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคนชาวนา ขออภัยลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย จากถิ่นกันดารบ้านป่าจดหมายเขียนมา เป็นภาษา บ้านนอกถึงใครคนหนึ่ง ซึ่งอยู่เมืองบางกอกยามต้นข้าวออกดอกคนบ้านนอกคนหนึ่งหา ห้าปีที่เราจากกัน เฝ้านอนฝัน ถึงคำสัญญา เตรียมใจคอยวันเธอกลับนา บ้านนอกคอกนา พร้อมปริญญา เต็มใบ โปรดกลับคืนมาถิ่นเก่า อย่าคิดลำเงา ให้ใครเขาว่าได้ เพราะความเป็นห่วงด้วยใจจริงยิ่งใหญ่ กลัวบัณฑิตรุ่นใหม่ ลืมบ้านไรไพรสน เพื่อนเอ๋ยอย่าลืมบ้านนา ยังด้อยศึกษา ซ้ำยังแสนจน เอาปริญญามาพัฒนา บ้านตน ช่วยผู้ยากจน สงสารคนชาวนา ขออภัยลายมือไม่สอภา เพราะจบปริญญา ที่บนหลัง ควาย
ทั้งคู่ทำโชว์ออกมาได้ดีขนาดนี้ ระหว่างน้องภูและน้องครีมกรรมการจะว่าอย่างไร
ตลก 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 เฮ้
อยู่บ้านเขาก็เป็นอย่างเงี้ยป่ะแม่ ตอนท้องแม่กินอะไรเข้าไป
จะให้ใครผ่านเข้ารอบช่วงหน้ามาลุ้นพร้อมกันนะครับ
ไปไหน
โอ้ย